แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์สายคล้องแมสจากหินธรรมชาติครับจากกลุ่มชุมชนบ้านครัวตะวันตกกรุงเทพมหานครสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่มีนาครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจริงๆเราเป็นกลุ่มผู้รับงานมาทำที่บ้านแต่ว่ายังไม่ได้ทำเป็นสายคล้องแมสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราเริ่มจากการทำงานก็คือ
ครับ
ปักเสื้อนะคะปักเสื้อปักลูกปัด นะคะแล้วเราก็มีกลุ่มเล็กๆของเราที่ยังไม่โตเท่าไหร่เพื่อทำกันในบ้านนะคะจากที่ทาง พื้นที่10สนับสนุนเราก็เริ่มทำกันเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ตอนนี้ เรื่องเทคโนโลยี มันเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องคอมพิวเตอร์การปักก็ปักเป็นคอมพิวเตอร์งั้นงานก็ลดน้อยลง
ครับ
พอดีช่วงโควิดช่วยชีวิตนะคะเราก็ได้กลุ่มใหม่ขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ได้กลุ่มที่ทำรับที่บ้านของเดิมด้วยแล้วก็ได้กลุ่มใหม่อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ต่อยอดงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
ให้มันยกระดับขึ้นค่ะก็คือเอามาใส่กับสายของแมท
คือ งานเดิมเราก็ยังทำอยู่แต่ว่าเอาจริงๆคือต้องยอมรับว่าปริมาณงานมันลดลงถูกไหมฮะ
งานเดิม ทำอยู่ค่ะ ลดลงค่ะ
แต่ว่าพอมาโควิด
ใช่
-19 เราก็เลยนี่เอาองค์ความรู้
ค่ะ
มาประยุกต์ทำเป็นสายคล้องแมสแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วสายมันมีสายสั้นสายยาว
ใช่สายสั้นเราก็คิดให้ตัวเองก่อนเพราะว่าตัวเองจะใส่ยังไงเพราะตัวเองไม่มีหู ใช่ไหมคะเพราะเราถูกปิดหมดเราก็เลยต้องคิดเป็นสายสั้น
ครับ
สายสั้นก็เลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงไม่มีหูคือหมายความว่าเราพกผ้า
<laughs> ใช่ค่ะไม่ได้สามารถที่จะเอาไปเกี่ยวกับหูตรงไหนได้เราก็ต้องคิด
ครับ
วิธีว่าเราจะทำยังไงให้เราใส่ขายของมันได้สะดวกขึ้น
ครับ
ในชีวิตประจำวันเราต้องใส่ตลอดใช่ไหมคะเราก็เลยได้สายของแมสสายสั้น
ครับ
แบบสั้น
แบบนี้พี่น้องชาวมุสลิมที่อาจจะต้องพกผ้าเหมือนพี่มีนาเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
น่าจะใช้งานได้สะดวกคล่องขึ้น
ค่ะส่วนสายยาวก็เราก็คิดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งว่าน่าจะแบ่งปันให้พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมใส่
ครับ
ก็คิดเป็นสายยาวขึ้นมาอีกก็เลยได้สองแบบเลยทั้งสายยาวสายสั้น
ครับ
ค่ะแล้วตอนช่วงนี้ก็คือต่อยอดด้วยผ้าไหมของผ้าไหมชุมชนบ้านครัว นะคะเอาเศษผ้าไหมมาทำพวงกุญแจ นะคะโดยเอาหินประดับเข้าไป
ครับ
อันนี้เป็นงานใหม่ยังไม่ได้ลงตลาดเลยเดี๋ยวก็จะเริ่มทำแล้วก็ไปขายตามตลาดค่ะ
ครับดูการออกแบบดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้แล้วคือเราไปเอาองค์ความรู้เดิมที่ตอนเราปักเสื้อมาประยุกต์ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะเราจะทราบเรื่องหินทุกอย่างว่าหินอะไร เหมาะใช้กับอะไรตรงไหนค่ะ ค่ะ
มันมีความโฉลกความอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
<laughs> คนต่างศาสนาอาจจะมีนิดๆแต่เราเอาสวยเข้าไว้
เอาความสวยงาม
ค่ะใช่
นะฮะ
<laughs> ค่ะ
เราในฐานะกลุ่มผู้รับงานมาทำที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐเองเขาเข้ามาดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเรายังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะทางกรมการจัดหางานพื้นที่10ก็พยายามหางานหาร้านหางานต่างๆให้เราไปออกงาน แล้วก็ได้ไปเป็นวิทยากร ในการสอนเพื่อจะต่อยอดตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
อืมแต่องค์ความรู้ของเราอันนี้เราเริ่มลองผิดลองถูกเองไหมฮะหรือว่าเขามาอบรมสอนเราด้วยไหม
ใช่ค่ะ เราลองเองเลยค่ะลองผิดลองถูกกันเองเลยแต่
อ่า นะ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ในกลุ่มเริ่มจะทำเป็นกันออกแบบเป็นแล้วค่ะ
อืมออกแบบเองด้วยแล้วก็เริ่มลองผิดลองถูกกันเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคเป็นยังไงบ้างครับในช่วงเริ่มต้น
อ๋อตอนแรกๆก็คือ ยังไม่รู้จักการทำว่าเราจะต้องใส่สียังไง
อืม
ผสมสีกันยังไงว่าระหว่างหินแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ
อืมนะฮะทำยังไงมันจะออกมาสวยงามแล้วรู้สึกว่าไม่โดดโทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะมันต้องเอาหินมาประกอบกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกปัดที่มันเป็นสีด้วย
อืม
ครับ พี่เลียมครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้นานแค่ไหนยังไงแล้วครับ
ก็ ปกติตอนแรกเลยคือทำเกี่ยวกับกลุ่มออมทรัพย์ก่อนคือทำด้วยกันแล้วก็พอช่วงโควิดก็คือ มาเริ่มทำตัวนี้ค่ะ
ครับ
คือมีนาเขามีความรู้อยู่แล้วพี่ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
อ่า
แล้วตอนนี้ก็ชวนมาทำก็หัดทำก็มาช่วยกันแล้วก็
ครับ
เอามาทำเองแล้วก็ออกแบบเองบ้าง แล้วแต่ที่เราชอบแบบไหนว่าให้มันทำยังไงถึงออกมาแล้วสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลาเรียนรู้นานไหมครับกว่าจะทำออกมาได้เป็นเส้นแบบนี้
ไม่นานนะคะ
ก็ใช้เวลานิดหน่อยนะเพื่อเหมือนแบบว่าให้มันคุ้นมือ
ค่ะ ค่ะ
พี่มีนามีเทคนิคในการสอนสมาชิกในกลุ่มยังไงบ้างอะครับ
เราจะดูจากความถนัด ของ คนแต่ละคนเราจะดูความถนัดว่าคนนี้ถนัดยังไงเราก็จะให้อย่างนั้น
อืม
นะคะ คนที่ถนัดอย่างนี้ก็ต้องให้โทนนี้
อืม
นะคะดูจากบุคลิกของแต่ละคนเลยค่ะ
อ่า
เราเป็นผู้จ่ายงานนะคะเราต้องรู้ว่าคนที่ทำงานกับเราเขาชอบยังไง
อ่า อืมต้องมีเทคนิคในการสังเกต
ใช่ค่ะ
สมาชิกของเราด้วย
ใช่
บางคน ถนัดแบบนึงเราก็ต้องใช้งานให้เหมาะกับเขา
ให้เหมาะกับเขาใช่ค่ะ
นะเห็นบอกว่าเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะวิทยากรจะไปสอน อันนี้ก็จะเป็นสินค้าใหม่นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋า
อืมครับ
ใส่โทรศัพท์
อ่าคล้องคอได้ด้วยไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะของขอได้ด้วย ก็จะ คิดผลิตภัณฑ์ มาเรื่อยๆเพื่อที่จะไปสอนให้กับคนที่อยากหารายได้ของตัวเองนะคะ จะได้มีอาชีพ กันต่อไป
ครับ
นะคะ
อยากถามถึงแนวคิดของพี่มีนาครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราเคยปักเสื้อแล้วทีเนี้ยถูกเทคโนโลยีเข้ามามันมีเครื่องจักรมันมีคอมพิวเตอร์เข้ามาเรียกได้ว่าเกือบจะแทนที่เราแต่งานเราก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันลดลงเราก็ไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามหาอาชีพอื่นหรือว่างานตัวอื่นเพื่อให้เราสามารถที่จะมีรายได้ต่อไป
ใช่ค่ะทุกอย่างต้องเป็นไปตาม เศรษฐกิจในแต่ละช่วงนะคะว่า เขาต้องการตรงไหนเรายึดจากเศรษฐกิจที่ออกมาก่อนอย่างโครงสายของแมสนี่เราก็เริ่มทำสายของแมสเพราะทุกคนใช้
อืม อืม ครับ
นะองค์ประกอบมีอะไรบ้างเราค่อยคิดกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ค่ะประมาณนั้น
ถ้าคุณผู้ชมชมอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยกำลังจะรู้สึกว่ารายได้มันค่อยๆลดลงละเหมือนกับที่เราเจอมาเราจะมีวิธีคิดหรือว่าฝากกำลังใจไปถึงคุณผู้ชมยังไงดีฮะ
ค่ะ ค่ะคิดใหม่ค่ะ ก้าวไปข้างหลังหนึ่งก้าวแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นแล้วก็อย่าเริ่มคนเดียวเริ่มไปด้วยกัน
อืม
เราต้องเอากลุ่มของเราไปด้วย
อืม
นะคะเราไม่ไปคนเดียวช่วยกันคิดรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนที่อยู่ในกลุ่ม ค่ะและกลุ่มเราก็จะตามไปได้ค่ะ
ก็ไปแบบไปพร้อมกันทั้งองคาพยพนะฮะแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเองอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ช่วยกันสนับสนุน
จัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่10เองก็ไม่ได้ทิ้ง
ไม่ทิ้งกันค่ะ
นะฮะเขาก็ยังคอยดูแลคอย support เราอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจต้องการจะไปเรียนรู้ไม่เฉพาะทำสายคล้องแมสแต่ว่าอยากจะประดิษฐ์ประดอยเป็นเนี่ยเราสามารถสอนเพิ่มเติมให้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะสอนเพิ่มเติมให้ได้ค่ะ ในส่วนที่อยากเรียนรู้นะคะก็สอบถามมาที่เราเลยเดี๋ยวเราจะสอนให้ของที่เรามีกลุ่มออมทรัพย์ของเรามีศูนย์ที่สอนพวกนี้อยู่แล้ว ค่ะ
ทำอะไรบ้างฮะในพื้นที่
ในศูนย์ตอนนี้เรา เริ่มที่จะตอนนี้เริ่มกลุ่มของเราคือทำออมเงินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มอาชีพ กำลังปรับปรุงที่เราจะทำอาชีพกันแล้วค่ะที่นั่น
ครับ
นะคะ
พี่เลียมครับเราอยู่ในยุคที่เปลี่ยนผ่านจาก การทำอย่างหนึ่งมาเป็นอีกอย่างหนึ่งตามยุคที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราเห็นอะไรจากการสู้ไปด้วยกันของคนในทีมบ้างฮะ
คือคนในทีม ช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยมันจะเป็นคนที่ตกงานคนที่ไม่มีงานทำออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้ก็มันก็จะมีถ้ามันก็จะมีกิจกรรมของกลุ่ม ที่มาเรียนรู้อย่างสมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือ คนที่ไม่เคย แบบขาดรายได้ไปอ่ะมันก็ช่วยได้แล้วมันให้ทำให้มีการรวมกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่นหรือว่าเป็นผู้สูงอายุ มันก็ทำให้มีงานทำ แล้วก็เราได้มาสังสรรค์กันแล้วก็มันก็ไม่ทำให้เครียดด้วย เพราะว่าช่วงโควิดนี่ก็คือ ก็รู้ๆกันอยู่
ครับ
จะออกไปไหนไม่ได้
อือฮึ
ค่ะ
คือมีงานทำมีเพื่อน
ใช่ได้
อืม
นะฮะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันด้วย
เพื่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับพี่มีนาครับสุดท้ายฝากคุณผู้ชมสนใจไปเรียนรู้ไปซื้อผลิตภัณฑ์ได้ช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะตอนนี้เราขายอยู่ที่เพจ รีนารีนนะคะ ขาย สายของแมสเนี่ยเราขายเส้นละ39 บาทนะคะถ้าซื้อ3เส้นเราให้100เดียว
อันนี้โปรโมชั่นพิเศษให้เลยครับ
ใช่เลยค่ะแล้วก็มีเข็มกัดนะคะเข็มกัดที่เราต่อยอดจาก
ครับ
สายของแมสมีแพ็กเกจนะคะ
เนี่ยฮะสวยงาม ครับ
อืม
ถ้าอยาก เข้าไปซื้อหลายๆชิ้นก็ได้ค่ะไปดูที่ศูนย์เราศูนย์ถักทอสายใยประสานใจบ้านครัวเนาะ
ใช่
ที่บ้านครัวเหนือค่ะ ค่ะ เราจะอยู่ประจำกันที่นั่น
ครับ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็แฟนเพจขึ้นให้หน้าจอนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำ